มันหอมเนาะ
มันต่ำก่อนแล้วจับนี่สิหอมคัก
อืมไปตำให้แซ่บจี้เราไปตำแจ่วนะปะ
น้องแมงกอก
ครับครับ
จ้า
สวยสวยสวยมาได้พี่น้องได้ตลาดสีธาตุสีธาตุ
มามาตลาดสีธาตุนะจ้าตลาดสีธาตุแม่น้ำเปล่าบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
แช่เย็นๆสุด น้ำเปล่า ไม่ได้มาจากโขงบ่
บ่จ้าบ่มีน้ำโขงจ้าอยู่นี่
ปลาบึก <laughs> ปลาบึกน้ำเปล่า
มีแต่แม่น้ำเปล่า
หลับตองนี่
โอ้จ้า
สดสดอยู่พี่น้อง
ได้กันว่าย่ามันบ่
ของสดเด้เนี่ย
สดสดจ้า
มันงับมือได้เด้เนี่ยพี่น้อง
ล้างมือแล้วเบิ่งแม่
ปลาก็ไง เฮ้ยปลาสะโดปลาสะโด
ตู้เจ้าคือใส่หน่อย
ปลาสะโด
โอ้ย
เพิ่นเพิ่นรับประกันเด้อเพิ่นกล้าบ่ขายบ่อายดอกโอ้ยของแท้เด่นนะ
เอาของแท้เนี่ยก็สั่นสิได้ซื้ออันแท่ง
เออ เออ เออร้อยสองร้อยก็มีครับแต่แต่ราคาถุงหน่อยถุงใหญ่ เออนี่ถุงสองร้อยพี่น้องมีไข่เด่น
เด้อเฮ็ดอ่อน
ถุงละร้อย
เมียทอนลา
อืมไข่เราก็ต้องบีทองเหมือนกันเนาะ
แม่นครับผมนี่อันนี้ใครใครเด้
เออ ไข่อืม ไข่
จับโซ่เพิ่นแน่เพิ่น
นี่โอ้โซ่เนี่ยปลาตองเนี่ยปลาตองเอาไปลาบพี่น้องนี่
ยูทูบเบอร์
มายุทธเวอร์ครับมาได้ครับเด้อตลาดสีธาตุดีครับ จังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วครับตลาดสีธาตุพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งเห็ด เห็ดละโงกเอ้ยเห็ดเพาะพี่น้อง เดี๋ยวมาซื้อเห็ดเพาะแล้วก็ อึ่งพี่น้องเดี๋ยวอึ่งไปฝาก ฝากหมูนะพี่น้องไปนะครับผม เห็ดเพาะโลเท่าไหร่เนี่ย
จ้าร้อยเจ็ดวันนี้
โอ้ยวันนี้ถือเมื่อวาน สองร้อยวันนี้ร้อยเจ็ดเลือกได้บ่
ร้อยเจ็ด ใช่ให้แน่พี่
โอ้ขายดีเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
อันนี้ร้อยแปดค่ะ
ร้อยแปดร้อยเจ็ด มามามาครับอยู่สีธาตุเด้อตลาดแรกๆสีธาตุครับผม
จะได้ค่ะ
มันนี่ลดราคาได้เนี่ย
อ่า
ร้อยเจ็ดร้อยแปดเอง
ใช่เห็นเนี่ยค่ะ
มาเมื่อนั้นสองร้อยบ่ได้พี่น้องมาถืออีก
ขายแพงแพงแพงมาได้แกซื้อเพราะว่ามันแซ่บ
ขายแพงบ่ <laughs> มันแสบนะครับเนาะ
แม่น
แพงก็แสบสองร้อยก็ซื้อเด้บ่ติ สองร้อยก็ซื้อนี่เออสองร้อยก็ซื้อมาเมื่อนี้เมื่อนี้ร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดร้อยแปดครับนี่เอามาเทเรื่อยนะ โอ้เห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ
มาไม่ไม่นี่
มาใหม่ๆพี่น้องไป
ร้อยห้า
เดี๋ยวไปเบิ่ง เห็ดละโงกอ๋อเห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดหยังเนี่ย
เห็ดไข่นะจ๊ะ
โอ้เห็ดไข่
เออ
จะไปรู้เลยว่าเห็ดไข่ <laughs> เห็ดอะไรเห็ดไข่เอ้ามาถามก่อนว่าดิโอ้เห็ดไข่ยังเห็ดละโงกบ่บอก
เห็ดละโงกบ่มี
อืมขายยังไงจานเท่าไหร่
จานละร้อยห้าสิบเอ้ยจานละสองร้อยกับจานละร้อยจ้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หันไปพอเห็ดทานเนี่ย
โอ้ห้าสิบ อืม เห็ดไข่เนี่ย ร้อยห้าสิบกับสองร้อยสองร้อยกับจิเมนดอกไงบ่
จ้า
เห็ดไข่ไปตำแจ่วแซ่บดีที่พี่น้อง หากินยากได้บ่เคยได้บ่ได้กินโดนอันนี้ปีละเทื่อพี่น้อง เห็ดไข่ มันหอมเนาะ
มันต่ำก่อนแล้วจับนี่สิหอมคัก
อืมไปตำให้แซ่บที่เราไปตำแจ่วนะปัดโถเห็ดไข่เนี่ย เห็ดไข่ พี่น้องมากครับ อืมหอมหอม ตลาดที่ธาตุพี่น้อง
ร้อยเจ็ดสิบก็มี
ฮะ
ท้ายเล็กกอก
เออได้กล่องติเออ ร้อยสิบกับสองร้อยพี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่
แต่ตู้
โลละเท่าไหร่
โอ้ ไม่หยังเนี่ย ไม่กี่ดุน
แมงกอกค่ะแมงกอกดูที่ค่ะแมงกอกแมงกอกจ้าแมงกอก
อ๋อแมงกอก อืมแมงกอกแมงกอกอ๋อ ถุงละโลบ่
ถุงละโลค่ะ
จักบาทของเจ้า
จ้าโลละหกร้อยค่ะ
โอ้หกร้อยพี่น้องบ่แพงบ่แพง
นะจ้าพี่น้องคนละแพงบ่แพงค่ะ
เอาไปยังกินอ่ะ
เอาไปขวดไปทอดเอาไปทอด
ไปคั่วไปทอดโอ้แมงกอกแมงกอก
ทอดทอดจ้าทอดทอดจ้า
หากินยาก
แมงกอกนะคะ
นี่แมงกอก โอ
นี้่โลละหกร้อยมาเด้อมาเด้
มันไข่บ่
อมีไข่จ้า
อืมหกร้อยพี่น้อง
แมงกอกสดๆพี่น้องแมงกอก
ครับครับ
จ้า
สวยสวยสวยมาได้พี่น้องได้ตลาดสีถาดสีถาด
สวยมามามาตลาดสีธาตุนะจ้าตลาดสีธาตุจ้า
แช่เย็นเย็น สีถาดมา โอเค ไป เจ้าเจ้าเจ้า มีพี่น้องมีของตอนแรกๆหลายได้อมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ปลาทูก็มี นี่ปลา
ห่อหมกก็มีจ้าห่อหมกฮ้อนๆจ้าไล่สดให้นะจ้า
โอ้ หอมหมกก็มีฮ้อนๆไฟสดเอามานี่หมูหอดปิ้งบัน ห่อหมกปลาหยังเนี่ย
หมกปลาบึกจ้าลาบปลาตอง
หมูปลาบึกเลยเด้อมามาจากนู้นเนี่ยแม่น้ำโขงเลยเนี่ย
แม่น้ำเปล่าจ้า
แม่น้ำเปล่าบ่
จ้าน้ำเปล่านี่ละ
ปลาบึกน้ำเปล่าแม่น้ำโขงที่ธาตุเนาะ
ที่ธาตุเฮานี่ละ เย็นดีดีผู้ใดไปตนเล่นกระได
อ่า นะ <laughs> น้ำเย็นเนาะ <laughs> นี่มาครับตลาดที่ธาตุมีฮอดปิ้งปลาปลารสปลา
มี ปลาประหลาดจ้าปลาประหลาด
ปลาลาดปลาลาด ปลาปลาลาดด้วยครับ
จ้า
ปลาปลาลาดนะตัวไล่ๆ
ปลาประหลาดตัวไล่ๆ
อืม ฮอดปิ้ง
บ้านเฮาก็เอิ้นประหลาดหั่นล่ะแต่ว่าแม่ค้าต่อเอาหน่อยนึง
เออประหลาดเนาะ
จ้าปลาประหลาด
ประหลาดประหลาด
แต่ว่ามือเลขออกนี่ไล่สดบ่ได้เด้มันประหลาด
<laughs> เลขออก เลขมือเลขออกคนไม่กล้าไปใส่เบิร์ดบู
แม่ค้าบ่มีมันประหลาดแล้ว
<laughs> มามาได้ครับนี่โอ้นี่ไม่ไม่เล่นเนี่ย
มาเด้อลาบปลาตองจ้าอันนี้
รับปลาตองปิ้งนี่ครับพี่น้อง
จ้า อันนี้ปิ้งลาบปลาตองซิมได้จ้าดิบก็ซิมได้สุกก็ซิมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมได้ ซิมก็ได้นี่ นี่ปิ้งแล้วที่ยุ่งสิบ่
จ้าปิ้งแล้วจ้าสามปิ้งห้าสิบบาทปิ้งเดียวเศร้าบาท
เออคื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 อ เสียบเสียบ
แซ่บกี่ได้แม่
ซิมได้
ขายเบิดมือละร้อยก็ห้อยอยู่ได้จ้าเศร้าบาทบ่แพงจ้านั่นล่ะจ้า
อันนี้มกยังมกปลายังนี่ ปลายังนี่
ปลาบึกนั่นล่ะจ้า
ปลาเบิกแม่น้ำแม่น้ำไอ้สุ
ปลาแม่น้ำเปล่าบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
น้ำเปล่า ไม่ได้มาจากโขงบ่
บ่จ้าบ่มีน้ำโขงจ้าอยู่นี่
ปลาบึก <laughs> ปลาบึกน้ำเปล่า
มีแต่แม่น้ำเปล่า
เออมา
อันนี้ปลาโอ้
ลาบปลาตองจ้า
มามามาครับมา
ซื้อไปซีมเมืองแม่เศร้าบาทบ่แพงจ้าสามห่อห้าสิบบาท
ซิมซิมซิม โอเคโอเคไปไปขายดีๆ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปยังเบิ้งครับครับเดี๋ยวไล่ให้ไล่ให้มามาเด้อครับอยู่ศรีธาตุครับ
โลกจ้าเอาทั้งสั้นก็ได้กันจ้าเพี้ยเพี้ยตัวนึงบักไงพี่
ปลาตองปลาตอง บุ้ยตัวจักโลนี่
ปลาตวงซื้อไม่ลาบขายนั่นละจ้า
ไปลาบโอ้เจ้าไปลาบนี่บ่มาเป็นแบบนี้ครับ
นี่ละจ้าลาบขายปลาตวงของแท้เลยละจ้า
ลาบปลาตองมันตีนี่ของแท้ของแท้เด้อนี่ ลาบตองนี่
ของแท้จ้าโอ้จ้า
สดสดอยู่พี่น้อง
ก็ได้กันว่าญาติมันบ่สุก
ของสดเด้นี่
สดสดจ้า
มันงับมือได้เด้อนี่พี่น้องเอ้ยมือเมีย
บาทเนี่ย
สดสดเด้อนี่ ปลาตองปลาตอง
ไม่สดจ้านี่แม่น้ำเปล่าของแท้เลย
ลาบปลาตองสุดยอดเด่น
มันบ่ได้หลาย
คักคักครับผม ไปไป
ขายอยู่
โอ้ มามามา นี่พี่น้องเขาจี้ก็มี บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องปลาคอใหญ่ก็มีได้พี่น้อง ปลาคอใหญ่ติดเบ็ดบ่ขึ้น คนน่ะปลาคอใหญ่
ล้างมือน้ำเพิ่นแม่
ปลาคอใหญ่ เฮ้ยปลาสะโดปลาสะโด
ตู้เจ้าคือใส่หน่อย
ปลาชะโด
โอ้ยข่อยใส่หลายอยู่ข่อยย่านคนเว้าให้ข่อย
โอ้ย ชะโดครับพี่น้องไว้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ผักไข่
พันเลือกเอาก็ได้
ร้อยแปดสิบอ่อนอ่อน
อืมอ่อนๆนี่บ่
อ่าอ่อนลูกดอกเลยรับประกันความอ่อนค่ะ
อ่อนๆ
เมื่อวานนี้ยังไม่อ่อนเหมือนวันนี้เลย
พวกอ่อน เจ้าอ่อนบ่อ่อนบ่เจ้าอ่อนนี่บ่
แม่นค่ะ แยกแยกคนไม่ได้ถ่ายกล้อง
อืมออกออกช่องเจ็ดช่องเจ็ดช่องเจ็ดออกช่องเจ็ด
ค่ะ
อ่อนที
อ่อนดีค่ะบ่ายเมืองโลดค่ะเดี๋ยวจะปาดให้ดูค่ะ
อืม แบบไหน
อ่อนดีนะคะ
อืม
ไม่ขายหน้าเลยอ่อนดีค่ะ
ขายบ่อ่า บ่ขายเหรอ
นี่หลานพวกนี้จังหวัดตั้งแก่
เพิ่นเพิ่นรับประกันเนี่ยเพิ่นกล้าน่ะบ่ขายบ่อายดอกโอ้ยของแท้เด่นนะ
โอ้ยจะไปขายอีหยังแม่ เอาความแท้แม่ก็สั่นสิได้เสื่อนแท่งสิมันขายบ่ได้อีหลี
เออ เออ ของของแพงมันก็ดีคุณภาพมันดีเนาะ
เออ รับประกันความอ่อนแม่ค่ะ
เนาะ กินเรียวบ่เอาเจ้าไทย
อีหลีน่ะบ่ายเบิ่งโลดข่อยเลยขายบ่ได้ร้อยห้าสิบมันอ่อนดี
เออ อ๋อไทยยูทูบ มันอ่อนดี
เออ
เอาให้ผมไม่ เดี๋ยว เอา ถุงละโลไอ้ถุงละครึ่งโลสามถุงเนี่ย
ถุงละครึ่งโลจะถุงน่ะ
สามถุงร้อยเท่าไหร่
อ่อนดิร้อยแปดสิบบาทน่ะร้อยห้าสิบมันขายบ่ได้เลยมันนั่น
โล อืม อืม
เออมันสิรูปขึ้นอีหลี มันอ่อนอีหลี
อ่อนอ่อน เอาอ่อนที่ดอกนี่
เอากระสันกันหน้ากระสันข่อยก็ขายจนตัวร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ข่อยขายบ่ได้อีหลีข่อยขายรูปขึ้นบ่ได้เพราะว่าหน้าแพงกว่านั้น
อืมมัน มันมันอะไรอยู่แต่ว่ามันอ่อน
เออ
อืม
เอาอันอันจักถุงหน้า
เอาถุงละครึ่งโลสามถุงอ่ะ
สามถุงเหรอคะ
เออ ครับ นี่ครับ อ่ะ
อ่อนดีอยู่เด้อ
เอาอ่อนอ่อนอ่อน
อ่อนดีแม่ค่ะอีหลีมันเลียนขายบ่ได้แม่แม่ก็สั่นข่อยขายเจ้าทั้งตัว คันมันได้อันมาราคานี่ข่อยก็ขายบ่ได้เนาะ
อ่ามาได้แล้วครับพี่น้องเด้อ
เออ
อำเภอศรีธาตุครับตลาดศรีธาตุเลือกก็ได้พร้อมนะผู้ที่อยากเลือกเลือกครับ
อันนี้มันเบอร์หนึ่งเนาะก็เบอร์ห้าเนาะเฮ็ดจังได
เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์หนึ่งบอก
แม่น แล้วเจ้ามันเป็นรุ่น มันมีคนละเบอร์แม่น่ะ
อืมอืม
ขายบ่ได้แล้วนั่นขายก็ก็บ่มีแนวสิสอมกับเจ้าแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนตั๊กแตนนั่ง ตั๊กแตนตำไข่บ่ ตั๊กแตนไข่อ๋อตั๊กแตนไข่ ขายยังไงอ่ะ อ๋อถุงละร้อยถุงละร้อยบ่ เออร้อยสองร้อยก็มีครับแล้วแต่ราคาถุงน้อยถุงใหญ่ เออนี่ถุงสองร้อยพี่น้องมีไข่เด้อ
เด้อเฮ็ดอ่อน
ถุงละร้อยนะครับผม โอเคมาเด้อครับสีถาดนะครับพี่น้องเด้อตลาดแรงสีถาด ตลาดเช้าตลาดแรงนะครับ ไป เดี๋ยวหน่อยตามหาอึ่ง อยากได้อึ่งอยากได้อึ่ง
อ้าว
อ้าวสีเบิดแล้วสีเบิดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวหาอึ่งที่ใส่อึ่ง
อันนี้
เอ้า อึ่งไข่มีบ่
นี่เหลือแต่ไข่ก็พอไข่พี่
เอาไข่น่ะ
ได้ถ้าเอาเลือกให้ได้อยู่
เอาไข่ให้จักโลเท่าไหร่
โลสองร้อยห้าสิบครับ
อืม
เอาโลนึง
เอาโลนึงโอเค เพราะว่าเมื่อนั้นว่าว่ามาไทยเป็นตัวใหญ่อ้วนสามร้อยห้าสิบ
แมน เมื่อคืนฝนมันตกหน่อยเดียวไหมมันเลยบอกหลาย
คน เออ เออเอาไข่อย่างเดียว
เดี๋ยวเลือกให้ ครับผม
อึ่งเผาเนาะ ถ้าตัวบ่ใหญ่ขึ้นเมื่อนั้นเนาะ
จูเลย
อืม อืม อืมไข่เราก็ต้องบีทองมันก่อนเนาะ
แมนครับผมนี่อันนี้ใครใครเด้นี่
เออ ไข่อืม
แต่ว่าจะปะโอโปะใหญ่ๆนี่มันบ่ค่อยมีครับผมเมื่อเมื่อคืน
ไข่อยู่ อ่า ครับ เป็นไข่
แต่ว่าถ้าอยากได้ใครผมก็เลือกให
อัน เออเดี๋ยว้ในฝั่งนี้มีบ่ ฝั่งนี้ไม่มีไข่บ่
มีเหมือนกันครับพี่คือกันครับอันเดียว
อืมอันเดียวกัน อืม อ่าบางไข่พี่น้อง สองร้อยห้าสิบ เมื่อนั้นตัวใหญ่ดีเนาะ
แมนครับผมมาว่าน่ะ ยังไงแต่เมื่อคืนมันมันบ่ออกหลายครับผม
ครับ ฝนบ่ตกแห้งเนาะ
แมนครับเนี่ยระวังไข่
เออไข่
ครับ อืม
ตัวนี้ ตัว
เนี่ยตัวน้อยๆกับไข่
อืมตัวน้อยก็ไข่อึ้งย่างก็มีเนาะ
แมนครับผมนี่ของตัวนี้
อืม ครับ
อืมตัว
อืม
ไข่มันเขาเขาเอิ้นว่ามันไข่อ่อนครับผม
ไข่อ่อน
ไข่อ่อนแต่ว่าได้กินอยู่ดอกไข่
ไปกินไข่เนาะ
เวลาเขาต้มเวลาเขาต้มมันก็สีอันปุ๊ออกมา
มันกับพวกมันก็อ้วนขึ้นเนาะ
ครับผม
การตกนะเนี่ย
มันพอง มีเต่าด้วยเด้ พี่น้อง เมื่อเดี๋ยวว่ามันจีโตอีกคนก็ได้
อุ้ย
อืม อันนี้เอื้องอย่างเอื้องปากขวดเนาะเห็นไหม
แมนครับผมมีอึ่งอันนี้อึ่งแดงนี่
เอื้อง เออเอื้อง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 เผาอ่ะเนาะ
เนี่ย อึ่งแดง
เอื้องเผาอ่ะนะอืม
ครับผมอึ่งปากขวดครับผม
เออ เอื้องปากขวดนี่แหละเอื้องเผา
เขาเรียกอึ่งปากขวด
ถ้าเอื้องอย่างมันบ่ค่อยมีไข่
เอา
เอื้องเอื้องเอื้องเผานี่แหละ อืม อืมตัวล้วน อืมนี่มีไข่บ่อืม
นี่กับไข่
เออ
เนี่ยวันนี้กับไข่อยู่ครับผม
ไข่เออ อืม เมื่อวานกินแกงเห็ดเพาะแล้ว
<laughs>
<laughs> วันนี้เดี๋ยวกินต้มอึ่งพี่น้อง เออ โลสองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับเดี๋ยวแถมผักอีตู้ให้พร้อม
อืม แถมผักอีตุ้ยดำเด้อ
ครับ
เออ เมื่อนั้นโอ้สามร้อยห้าสิบนี่ตัวใหญ่อ้วนๆเมื่อนี้สองร้อยห้าสิบครับพี่น้องตามราคาเนาะ
แมนครับผม ตามราคา ตามราคา
ตามราคา ตามราคาพี่น้อง
อ้าวครับผม
โอเค
อันนี้เติมไปเด้อ
หาเติมครับผม มัดมัดปากเคยสักสองสั้นนี่เด้อ
เติมให้สิบโต ครับผม
จิตด่วนนี้ ใครมีเพิ่นเลือกให้นี่ผมก็เอาไข่ เอาเอื้องไข่
ต้มแล้วแล้วโตที่มากินได้ไข่
<laughs>
กินอย่าไปกินหลายไข่มันวิ่น
มันบินเนาะ เออเนี่ย
กินเนื้อมันน่ะแซ่บ
แซ่บเนาะ
ครับ
เนี่ยใส่ผักอีตูนะพี่น้อง
อ้าวครับผม
สองร้อยห้าสิบ มือเดียวนับครับ
ครับเดี๋ยวผมนับให้
นับครับ เอา
สอง สามสี่อีกเศร้าหนึ่งพี่
สาม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมไกด์ดีๆครับ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องติดตามด้วยเดี๋ยวภาพกินตัวเมืองคลิปต่อไป
<laughs> ครับผม
<laughs> ขอติดตามด้วยพี่นะ
ครับผมครับเปิดดูอยู่เปิดเบิ่งอยู่
เนี่ยตลาดที่ธาตุครับผม เปิดนะ
ครับผม
เนี่ยลุงน้อย channel ครับมา ลุงน้อย channel
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวไปต้มอึ่งสู้กินได้พี่น้องเด้อ ในคลิปถัดไปได้พี่น้องที่ตามไปเด้อ มีหลายเด้อมือแต่ละมือมันบ่คือกัน อ่าบ่คือกันนะครับแต่ละมือครับ อืม แต่ละมือของขายบ่คือกันมาใหม่ๆครับมาได้ มาได้ครับมาได้ เอาใส่แล้วงั้น ซื้ออึ่งเบิดหรอ ไป
ไปหายางขอ
บ้านนี้ได้
โอเคครับผม
มาหลอกต้องแต่
มันไม่ได้เอื้อง จีต้มเอื้องสู้กินสู้พี่น้องกินเบิ้งเบิ้งเด้อคลิปตัดไปเด้อ
หัวปลานี่มาหัวปลา
<laughs> อุ้ยไปเดี๋ยวไปต้มเอื้องก่อน มื้อนี้กินต้มเอื้องเอื้องไข่
ต้มเอื้องเอื้องไข่บอกเอื้องเผา
เออ เอื้องไข่เอื้องเข่านี่ละ
นี่แต่เห็ดหัวปลาข้าวแน่
โอ้ยเฮ็ด
มาเด้อครับหัวป่าเด้อ นี่ครับบรรยากาศตอนแรงๆตลาดสีท่านะครับ ใส่ทอดสดได้ย่ายเด้อ ส่องลุงน้อย channel นี่ละนี่นี่นี่
ห้องเฮ็ดแนวเขานี่บอก
เออ channel เฮานี่ละ
กวน
หาโมงอะไรไง
ติดตามไปได้ย่ายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย ลงให้เบิ่ง
ร้านไหน
โอเคครับผม กาน้องน้อยก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องน้อยนะครับเดี๋ยวหน่อยลงคลิปใหม่ๆจะได้ติดเบิ่งก่อนไผครับผมนี่ครับ ไปแล้วครับนี่นะครับ นี่โอ้ยเจ้าก็ขายดีแล้วมาลีขายอยู่อีกก็ขายเบิดก้อนหมู
ว่าแม่นบ่แม่นลี่เด้มันบ่มีหม่อง
บ่มีหมองบ่ เออ
มันขาดมาก
มาที่หลังหมูเป็นสันละ เออ อยู่นี่ล่ะมันจังโล่ง
เอาแม่จับโซ่เพิ่นแน่เพิ่น
นี่โอ้ซ้อเนี่ยปลาตองเนี่ยปลาตองเอาไปลาบพี่น้องนี่
ยูทูบเบอร์
มายุทธเวอร์ครับมาได้ครับเด้อตลาดศรีธาตุดีครับ
จ้า
จังหวัดอุดรธานี
ปลาตีใหญ่
ปลาตองของแท้พี่น้อง ปลายกยกสะดุ้งบ่
จ้า
ยกสะดุ้งใหญ่ว่างันนะครับ เนี่ยลุงน้อยไปมาไปมาแล้วว่างันไปเบิ้งไอ้สะดุ้งใหญ่ มามานะครับเด้อของแท้ด้วยครับ ขายยังไงเนี่ย
ปลาคอร้อยเก้าค่ะ
ปลาตองจักบาท
ร้อยหนึงจ้ะ
ร้อยหนึ่งเออ
ปลาแห้ง
ได้เอื้องได้ต้มเอื้องสุก